ไปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสปีใหม่ไทย
ใช่ครับ
ที่ศรีสะเกษก็มีค่ะโอ้โหจะบอกว่านักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวศรีสะเกษเนี่ยไปลอดโลง
อา อืม
นึกภาพออกไหมคะว่าลอดโลงเป็นยังไง
ก็นึกภาพออกครับ ก็คือจะเป็นโลงแก้วที่ อ่า ประดิษฐานทาง เขาเรียกว่า ศพหรือว่าสรีระใช่อาขออภัยครับเป็นสรีระของหลวงปู่สวง
สรีระใช่สรีระ ของของหลวงปู่สวงที่ยี่สิบสี่
ครับ
ปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เน่าเปื่อยเลย
อา
พาไปดูบรรยากาศที่ศรีสะเกษกันค่ะ ชาวศรีสะเกษและนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ ต่างพากันไปลอดโลงสรีระสังขารหลวงปู่สวง เพื่อขอพรก่อนเดินทางกลับไปทำงานหลังหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ที่วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นที่ตั้งมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินค่ะ ที่แม้ว่าท่านจะละสังขารไปนานกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่สรีระสังขารไม่เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้เลยเมื่อช่วงกลางวันค่ะ สิบหก เมษายนนี้เอง เป็นวันสุดท้ายของช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ มีบรรดาประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดใกล้เคียงและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก พากันมานั่งรอขึ้นไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่สวงนะคะ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิหลวงปู่สวง และเจ้าหน้าที่วัดไพรพัฒนาค่ะ มาคอยอำนวยความสะดวก ท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ
โดยเมื่อถึงคิวของแต่ละคนนะครับ ต่างพากันเดินขึ้นไปบนมณฑปหลวงปู่สวง จากนั้นบูชาขันธ์ห้าขันธ์แปด นำไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่สวง โดยมีแม่ชีของวัดไพรพัฒนาคอยนำสวดมนต์ จากนั้นพากันเดินพนมมือลอดใต้โลงแก้วของหลวงปู่สวงนะครับ เพื่อขอให้ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีงาม เคราะห์หามยามร้ายต่างๆ ให้พ้นออกจากตัวไป และก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ โชคลาภเข้ามาสู่ตัวเองและครอบครัวจากนั้นก็พากันไปร่วมทำบุญไหว้พระส่งน้ำรูปเหมือนหลวงปู่สวง เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ไทย ก่อนเดินทางกลับไปทำงานและกลับไปที่ภูมิลำเนาของตนเองต่อไปครับ
โอ้สักครั้งในชีวิตเราก็อยากไปเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ